อีกหนึ่งเรื่องคุณสุประชัยเรื่องนี้ผมเห็นข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจใน
<laughs>
หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์คุณสุประชัยถึงกับหัวเราะเลยนะครับสำหรับข่าวนี้
ครับ
ตอนแรกอ่านข่าวก็ยังขยี้ตา
อ่าฮะ
ว่ามันจริงเหรอ นะฮะเพราะในหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
มีหัวข้อหนึ่งที่มีการพาดหัวนะ
ครับ
ทีมข่าวพาดหัวว่าคลังขายธุรกิจอ่างเพิ่มทุนโปรแตส
อ่า
คำถามคือธุรกิจอ่างนี่คืออะไรขายอ่างสุขภัณฑ์เหรอครับ
<laughs>
หรืออะไร
เออเออเออ
สรุปยังไงฮะ
ก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาบอบนวด
เอ้าเหรอ
อืม
คลังก็ไปถือหุ้นด้วยเหรอ
เนื่องจากว่ามันมีการยึดมาไง
อ๋อ
ยึดทรัพย์กลับมาตอนนั้นนะครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วก็คือว่าคลังเนี่ยคือมันมีประเด็นเรื่องของการยึดทรัพย์กลับเข้ามาในคงจำกันได้เรื่องคดี อ่างเสียอ่างอะไรก่อนนะจำได้ไหม
คือปกติเนี่ยเวลาศาลท่านพิพากษา
อ่า
ท่านก็จะบอกว่ายึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดิน
ครับ อืมอืมอ่าอ่าใช่
คำนี้นะ ส่วนจะยึดอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับ ข้อพิพาท
ทรัพย์วันนั้น
คดีที่เกิดขึ้น
ครับ
หนึ่งในนั้นคือมันมีคดีเกี่ยวกับเรื่องของสถานบริการ
อืม อ่า
เรื่องของการค้ามนุษย์
ครับ
เรื่องของอาบอบนวดตอนนั้นถูกไหม
อ่าใช่ใช่
ใช่คดีนี้หรือเปล่า
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่มีการยึดทรัพย์กลับเข้ามานะครับ
อ่า ครับ
อันนี้ก็เป็น ประเด็นที่น่าสนใจนะครับแต่เอาเบื้องต้นก่อนเอาไปดูที่ไปที่มาว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องมาลงอ่าง
อ่า
มาลงที่อ่างนะครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ
ครับ
ธุรกิจอาบอบนวด
ธุรกิจที่อาบอบนวด
อย่าไปพูดว่าลงอ่าง
อาบอบนวดนะฮะนะครับคืออย่างนี้ฮะคือเนื่องจากว่า
เออ
ล่าสุดนะฮะคุณปานทิพย์ศรีพิมลนะครับผู้อำนวยการสำนักคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าสครนะครับ ก็มีการเปิดเผยนะครับว่า มูลค่าหลักทรัพย์ที่กระทรวงการคลังถือครองณสิ้นสุดเดือนกันยายนในปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก99หลักทรัพย์มูลค่ารวมกันนะครับ
อืม
363,913 ล้านบาท
โอ้โหเยอะมาก
นะครับ
ที่คลังเขาถือครองอยู่
ใช่ก็ต้องบอกว่า 300,000 กว่าล้านเนี่ยเป็นการถือหุ้นบริษัทเอกชนประมาณ18แห่ง
อืม
คิดเป็นประมาณสัก 18% และก็ถืออันนี้ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะ 18แห่งแล้วก็ถือหุ้นเอกชนนอกตลาดหลักทรัพย์36แห่ง
ครับ อื
นะฮะก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก
ม
36.36% และก็ถือในกองทุนรวมอีกประมาณ6แห่งก็คิดประมาณสัก
ครับ
5% และก็ถือในฐานะที่เป็นบริษัทแต่ที่มีสถานะพิเศษอีก40แห่งก็คิดเป็นประมาณสัก
อ่า อัน
40% ของพอร์ตทั้งหมด
อันสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นพวกรัฐวิสาหกิจ
ครับ อะไรต่างๆตรงนี้นะครับแล้วก็โดยแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการนำส่งเข้าคลังเนี่ยประมาณปีละรายได้นะครับ
อืม
3,000 ล้านบาท
โอ
นะครับอันนี้ก็คือเอาที่ไปที่มาของว่า
้
asset ที่มีอยู่ 360,000 กว่าล้านบาท
อ่า
ก็แบ่งแยกไปกันที่บอกครับมีทั้งหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มีหุ้นในบริษัทเอกชนอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์กองทุนรวมแล้วก็ไปถือในบริษัทที่มีสถานะพิเศษอีกสิ
ซึ่งไอ้ธุรกิจที่คุณสุชัยพูดมาเนี่ยเรื่องของธุรกิจอ่างเนี่ยมันน่าจะอยู่ในหมวดของเอกชนนอกตลาดหลักทรัพย์
อ่า ใช่หรือว่าอาจจะเป็นสถานะพิเศษหรือเปล่า
ถูกไหม ไม่น่านะ <laughs> ไม่น่านะ
ไม่น่านะเอาง่ายๆคือมันอยู่ในนี้แหละอยู่ในตัวไหนช่างมัน
อ่า ครับ
<laughs> นะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามนะครับด้วย asset ตรงนี้อย่างที่คุณปานทิพย์แกพูดถึงนะครับแล้วก็มันมีต่อเนื่องนะครับว่าแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้เนี่ย
อืม
กระทรวงการคลังมีการพิจารณานะครับว่าจะหาเงิน จากไหนเพื่อไปเพิ่มทุนให้กับบริษัทอาเซียนโปแตสชัยภูมิจำกัดมหาชนเหมืองโปแตสคงจำก็ได้
อ๋อ ที่มีนายกมาเล บินมาด้วย
บินมาด้วยตอนนั้นไง
แล้วก็มีของ EA ใช่ไหมครับ
มีก่อนนั้นก็มีข่าวว่า EA จะไปเพิ่มทุนให้
อ่า
น่าจะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ 30-40% เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้
ซึ่งจริงๆถ้าเกิดเป็นเหมือนโปรแตสลักษณะนี้คลังเองก็ต้องเข้าไปถือถูกไหมฮะ
คลังต้องรักษาสัดส่วนไว้ก่อน
อ่า
คือมันมี2 step ฮะเหมืองโปแตสนะฮะตามความเข้าใจนิดหนึ่งนะคือก่อนหน้านี้ ที่ครม.อนุมัติตอนนั้นเนี่ยไปรอบหนึ่งคือเป็นการเพิ่มทุนแบบให้สิทธิ์ผู้ถือหุ้นเดิมก่อน
อืม
นะครับอันนี้คือกระทรวงคลังก็ใช้สิทธิ์ไปแล้วแต่มันมีอีก step หนึ่งที่จะมีการเพิ่มทุนแบบให้คนนอกเข้ามา
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เป็นที่มาว่าเอ๊ะมีการคาดการณ์ว่า EA จะเข้ามาด้วยซึ่งก็เป็นข่าวเขาก็ยอมรับเหมือนกัน
ครับ อืม
ว่าจะเข้ามาแต่ว่าคือมันมีเนื่องจากว่ามันมีเงื่อนไขว่าถ้าไม่เพิ่มทุน แบงค์ไม่ปล่อยไง
อ๋อ
เพราะเงินลงทุนมันค่อนข้างจะสูงนะครับประมาณสัก 5-6 หมื่นล้านบาทซึ่งถ้าตามเงื่อนไขเนี่ยก็คือว่าจะมีการเพิ่มทุนประมาณสัก 20,000 ล้านรวมๆกันแล้วนะและหลังจากนั้นปุ๊บก็เอา 20,000 ล้านตัวนี้พอเพิ่มทุนเสร็จปุ๊บคุณมีทุนเยอะขึ้นแล้วนี่
ครับ
แบงค์ที่รอปล่อยอยู่เขาก็จะยินยอมปล่อยให้
ส่วนคลัง
ตามเงื่อนไข
ส่วนคลังที่เข้าไปแจมเนื่องจากว่าเหมืองโปแตสเนี่ย
ครับ
มันเป็นธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงด้วยใช่ไหมหรือยังไง
ครับ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชาวบ้านชาวช่องด้วยแล้วเพราะนั้นเนี่ยคลังเองถ้าไม่เพิ่มในรอบ 2รอบแรกเพิ่มไปแล้ว
อ่า ครับ อืม
ไอ้รอบ2ถ้าไม่เพิ่มจะถูกไดรูทลงมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาสัดส่วนของตัวเอง
สิทธิ์ต่าง
ก็ต้องมีเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าอ้าวแล้วอย่างนี้จะหาเงินที่ไหนล่ะ
ๆครับ
และก็สุดท้ายเนี่ยถึงบอกว่าก็มาลงที่อ่างไง
อ
ก็เลืยก็ตรงนี้นะฮะว่าแน่นอนนะครับว่าพอเรื่องของการเพิ่มทุนเหมืองโปแตซใช่ไหมแล้วก็คุณปานทิพย์ก็บอกว่าหนึ่งในนั้นคือการขายหุ้นที่ได้มาจากนิติเหตุ
ม อ่า
นิติเหตุนี่ทางกฎหมายเขาเรียกอะไร
นิติเหตุคือมันมาโดยสัญญาโดยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ครับ
มันไม่ได้มาอาจจะไม่ได้มาจากความจงใจที่ต้องการที่อยากจะไปซื้อ
อ่า
โดยตรง
อ่า
ตามนิติกรรม
ก็คือเอาง่ายคือยึดมา
อ่ามันเป็นเหตุทางกฎหมาย
ในความหมายก็คือ นะ
นิติเหตุที่เกิดขึ้น นั่นก็คือคำพิพากษาของศาล
ใช่
อืม
ก็ยึดทรัพย์มานะฮะก็อธิบายเพิ่มเติมก็คือซึ่งได้มาจากการยึดทรัพย์นะฮะแล้วก็ซึ่งกระทรวงการคลังเองต้องรับมาดูแล
ครับ
ทั้งที่รัฐไม่มีนโยบายจะไปถือครองเลย
โอ้โห
อ่า
ถ้ามีนโยบายเนี่ยนะแต่ก็ไม่แน่นะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ผมใช้คำนี้นะ
ครับ
ฝากคุณปานทิพย์ดูนะ
อ่าฮะ
ถ้ารัฐบาลชุดใหม่เป็นบางพรรคการเมืองที่เขาประกาศแล้วนะ
อ่าฮะ ครับ
ว่าธุรกิจเหล่านี้
อืม
อาจจะมีอย่างถูกกฎหมาย
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วรัฐเองอาจจะมีเข้าไปอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
มันอาจจะผิดพลิกหรือเปล่าแต่เบื้องต้นตอนนี้นโยบายที่ครม.ให้มาคือธุรกิจลักษณะนี้เขาไม่สนับสนุน
เออ ครับอืม อ่า
แล้วก็บอกว่าถ้าขายได้ก็ควรจะขายไป
อ่านะฮะก็เนี่ยฮะคุณปาทิตยกตัวอย่างว่าเช่นหุ้นเกี่ยวกับอาบอบนวด
ครับ
อันนี้ชัดเลย
อ่า
ชัดเลยนะครับ จนภาระเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ที่ไม่มีนโยบายถือครองเช่นอาบอบนวดเนี่ยมันที่ผ่านมามันเป็นภาระ
อื
ของกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการว่าด้วยการจำหน่ายหุ้น
ม ครับ
เนื่องจากว่าติดปัญหาว่าเป็นหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์
อืม
จึงต้องหาราคาอ้างการหาราคาอ้างอิงมันจึงลำบากไงมันตีลำบาก
คือปกติอ่ะ
อ่างนี่มันเท่าไหร่กันแน่
ถ้าเกิดไปถือหุ้นบริษัท A ในตลาดเนี่ยมันก็มีราคาซื้อขายในกระดานที่อ้างอิงกันอยู่
ครับ ครับ
แต่การจะขายหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจอาบอบนวดเนี่ย
ครับอืม
เฮ้ยราคามันต่อหุ้นเท่าไหร่ดี
มัน ตีสินทรัพย์ลำบากไง
มูลค่ามันดูตรงไหน
ก็นั่นไงมาดูตรงไหน
สินทรัพย์อยู่ตรงไหน
ใช่ป่ะใช่ป่ะแต่ถ้าคุณประทีปก็บอกอีกเหมือนกันนะครับว่าหากเอกชนรายใด คุณเอกนะ
ครับ
หากเอกชนรายใดสนใจก็สามารถเจรจาซื้อหุ้นอาบอบนวดได้
อ่า
ซึ่งทั้งนี้สคร.ได้วางแนวทางจากคณะรัฐมนตรีมานานแล้ว
ครับ
ว่าหุ้นที่ไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องถือเนี่ยสคร.จะมีการพิจารณาขาย
อืม
นะก็เลยเป็นที่มาของพาดหัวไง
อ่า
คลังขายธุรกิจอ่าง
ซึ่งจริงๆเนี่ยไอ้ธุรกิจอาบอบนวดเนี่ยมันต้องขอนะมันมีเหมือน
อือฮึ
license นะ
อ่า
มีใบอนุญาตนะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยใบอนุญาตเหล่านี้
อือฮึ
ไม่ค่อยได้ออกละ
อ่า
มันก็จะมีอยู่เจ้าที่จำกัดอยู่
อ๋ออ๋อ อ๋อคุณเอกกำลังบอกว่าเป็นโอกาสใช่ป่ะ
อาจจะเป็นโอกาสก็ได้
สำหรับคนที่เอ๊ะอย่างสมมติผมไม่อยากจะเป็นเสี่ยอ่าง
อ่าเสียเล็กเสียเล็ก
เสี่ยเล็กอยากเป็นเสี่ยอ่างกับเขาบ้าง
ป๋าเล็กกับป๋าชูวิทย์
อ่ะ <laughs> เอาป๋าเล็กกับป๋าเอกก่อนอย่าไปพูดถึงซูวิเลยเอากันว่า
อ่า ละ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 
คุณจตุพรกับผมนี่อยากจะเป็นเสี่ยอ่างกับเขาเหมือนกัน
อ่า
ก็สามารถจะไปนี่ฮะกระทรวงคลังบอกว่า
ก็ลองไปคุยดู
สามารถเจรจาได้นะ
ก็ลองไปคุยดู
อย่างที่คุณจตุพรว่าผมก็คุณจตุพรอยากจะทำเนี่ยผมไม่ต้องไปขอใหม่ไงเพราะนี้เขามีอยู่แล้วไง
อ่า อ่าถูกต้อง
ถูกป่ะเขามีใบอนุญาตแล้ว
เหมือนเข้าไปถือหุ้นไง ถือหุ้นก็เข้าไปบริหารจัดการต่อ
ถูกป่ะ เขาเรียก inorganic growth ได้นะคุณเอก
อืม อ๋อเหรอครับ
ถูกป่ะฮะเราเข้าไปได้คือนะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่โอเคแหละมันอาจจะเป็นเรื่องที่เอ๊ะดูแล้ว มันเป็นสีสัน
แต่ความน่าสนใจมันคือเงินที่ได้มาเนี่ย
อืม อ่าฮะ
มันถูกไปต่อยอดเรื่องอื่น
อ่าใช่
ที่มันเป็นประโยชน์
ครับ
แล้วมองดูอนาคตเหมืองโปแตซเนี่ยมันคือการเป็นวัตถุดิบที่เอาไปผลิตปุ๋ย
อืม อืมอืมอืม
ปุ๋ยเคมีต่อ
อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยบทสรุปเรื่องนี้ฮะมีอ่างไม่มีเหมือง
อืม อืม
มีเหมืองไม่มีอ่างหรือเปล่า
ครับ
ก็คือมีอ่างไม่มีเหมืองคือถ้าขายอ่างไม่ได้
อ่า
มีตังค์ไปเพิ่มทุนหรือเปล่า
หรือเขาอาจจะมีเงินจากส่วนอื่นไหม
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
หรือ ขายอ่าง เพื่อไปเอาเหมือง
อ่าแต่เบื้องต้นเนี่ยยังไงก็ต้องขายเพราะครม.
ก็แล้วแต่ ครับ
เขาให้แนวทางมาละ อันไหนที่เป็นภาระไม่จำเป็นเนี่ย
ครับ
แล้วไม่ใช่นโยบายของรัฐเนี่ย
ครับ
ก็ขายไปซะ เพราะมันไม่ได้มาจากนิติกรรม
ครับ
ในการเข้าไปทำสัญญาซื้อขายโดยตรงแต่มันเกิดจากนิติเหตุจากการยึดทรัพย์จากคำพิพากษาของศาล
อืม อืม นะครับใครสนใจนะฮะกระทรวงคลังก็เปิดแล้วนะ
ครับ
เอกชนรายใดสนใจที่จะเข้าไปซื้อธุรกิจอ่างจากกระทรวงการคลัง เรียนเชิญได้นะครับ
นะครับ